รีบหามากิน ห้า อาหารบำรุงหลอดเลือดหัวใจ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ตอนนี้ปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจเป็นปัญหาที่เป็นกันมากๆเลย แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ เราก็ต้องดูว่าอาหารที่บำรุงหลอดเลือดหัวใจของเรามีอะไรบ้าง วันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรตามพี่ปลามาเลยค่ะ หลอดเลือดหัวใจนะคะ มีหน้าที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ให้ทำหน้าที่ปกติ เพราะว่าอะไรคะ หากเกิดความผิดปกติกับหลอดเลือดหัวใจไม่ว่าจะตีบแตกหรือตัน ย่อมส่งผลให้หัวใจขาดเลือดและอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นการดูแลสุขภาพหัวใจด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจ จึงมีความสำคัญมากๆ แล้วอาหารอะไรคะที่บำรุงหลอดเลือดหัวใจได้บ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปลาทะเลและปลาน้ำจืดไทย ปลานอกจากจะมีคุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงแล้ว ยังมีกรดไขมันที่จำเป็นในกลุ่มโอเมก้า สาม ช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะปลาไทย ไม่ว่าจะเป็นปลากระพง ปลาทู ปลาดุก ปลานิล ปลาสวายเป็นต้นนะคะ ข้อที่สอง อื้อหือ สมุนไพรไทยนี่แหละค่ะ ดีมากเลย สมุนไพรเนี่ยอย่างขิงข่าตะไคร้กระเทียม กระเพรา โหระพาสะระแหน่ มีสารพฤกษเคมีและสารต้านอนุมูลอิสระสูง ทำให้ลดการอักเสบของหลอดเลือด และยังสามารถช่วยให้อาหารมีรสชาติดีขึ้น ในกรณีที่คนเป็นโรคหัวใจที่ต้องจำกัดอาหารรสเค็มนะคะ ข้อที่สาม ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์ แมคคาเดเมีย วอลนัท เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วลิสง ก็ดีต่อสุขภาพหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดหัวใจ เนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้า สาม และไขมันดี ชนิดไม่อิ่มตัว และบอกได้เลยนะคะ สามารถลดระดับไขมันเลวในเลือด แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล ที่เป็นสาเหตุของหลอดเลือดตีบได้ ปริมาณที่เราแนะนำบริโภคต่อวันก็คือ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ถึงตอนนี้เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ มีอาหารหลายอย่างที่หาไม่ยากเลยสำหรับบำรุงหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองมากๆ แล้วเราก็ต้องเลือกอาหารรับประทาน แต่อย่าลืมนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปี พี่ปลาจะพูดทุกคลิปเลยค่ะ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปี เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เมื่อเราตรวจพบอาการผิดปกติอะไรแล้ว เราจะได้รีบรักษาและที่สำคัญ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียดเกินไปนะคะ สุขภาพสำคัญมาก ออกกำลังกายด้วย เลือกอาหารที่รับประทาน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อาหารอะไรเนี่ยที่จะบำรุงหลอดเลือดหัวใจ ปลามีอาหารดีๆมาแนะนำค่ะ ตามพี่ปลามานะคะ ข้อที่สี่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกมีกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวสูงนะคะ แล้วก็วิตามินอ ี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant ที่ช่วยป้องกันหลอดเลือดจากความเสื่อมและการอักเสบภายในหลอดเลือด เชื่อไหมคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า การที่เราจะรับประทานอาหารอะไร เราต้องรู้แหล่งแล้วก็เลือกอาหารให้ถูกต้อง และเลือกน้ำมันที่จะประกอบอาหารให้ได้ดีนะคะ หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าศึกษาแล้วก็พบมาว่า การที่เราทานน้ำมันมะกอกเนี่ยจะทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยลดลง ทั้งยังลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็โรคไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้ยังค้นพบนะคะ การรับประทานน้ำมันมะกอก ยังสามารถช่วยลดอาการอักเสบและลดโอกาสการเกิดความผิดปกติของไขมันในเลือด ภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำอุดตัน และยังช่วยกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้าสมมุติเราเลือกน้ำมันมะกอกมาประกอบอาหารแล้ว อย่าลืมนะคะ ชนิดของอาหารที่เราทานด้วยเราก็ต้องเลือกด้วย อย่าทานของมันมาก ดูแลสุขภาพและออกกำลังกาย บอกเลยนะคะ โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง และโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง มันจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและมีประโยชน์ คราวนี้เรามาดูซิว่า เอ๊ะ ทำไมการที่เราเลือกน้ำมันมะกอกเนี่ย แล้วส่งผลหรือมีสิ่งดีที่เกิดกับร่างกาย เพราะว่าอะไรเหรอคะ มีการศึกษาเนื่องจากน้ำมันมะกอกมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ในปริมาณสูง ไม่ว่าจะเป็นโพลีฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระ กรดไขมันไม่อิ่มตัว วิตามินอ ี วิตามินเค และกรดไขมันโอเมก้า เรามาศึกษากันดูอีกครั้งค่ะ ว่าทำไมสารอาหารเหล่านี้ถึงเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของพวกเรา เริ่มต้นเลยนะคะ โพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลอิสระ คุณประโยชน์ต่างๆที่ได้จากโพลีฟีนอล มักเป็นผลมาจากการที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยต้านการเสื่อมโทรมของเซลล์ สารอาหารเหล่านี้ยังช่วยในเรื่องของการลดภาวะตึงเครียด จากการเกิดอาการเจ็บป่วย ช่วยชะลอวัย อีกทั้งยังช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อม ภาวะหลอดเลือดสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งบางชนิด ต่อมาก็เป็นวิตามินเค วิตามินเคคือกลุ่มวิตามินที่มีความสำคัญในการสร้างโปรตีน ซึ่งช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด ช่วยสร้างกระดูกใหม่ และช่วยเรื่องความสมดุลของแคลเซียม คุณประโยชน์ที่ได้จากการรับประทานวิตามินเคอย่างสม่ำเสมอคือ การช่วยเสริมสร้างสารอาหารและโปรตีนต่างๆที่เป็นประโยชน์ สำหรับการสมานแผล อีกทั้งยังช่วยเสริมแคลเซียมในการผลิตมวลกระดูกและป้องกันกระดูกพรุน วิตามินอ ี โอ้วิตามิน อี มีประโยชน์อย่างไรล่ะคะพี่ปลาอ้ามาฟังกันเลยค่ะ วิตามิน อี มีส่วนช่วยในการป้องกันการทำลายเซลล์ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง โดยมีส่วนช่วยต้านการติดเชื้อและยังช่วยป้องกันความผิดปกติของสายตาอีกด้วย ต่อมามีอะไรคะ กรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสาม กรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสามคือกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งร่างกายของมนุษย์เราไม่สามารถผลิตเองได้ ต้องได้รับจากการรับประทานอาหาร หากขาดกรดไขมันโอเมก้าเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาจจะทำให้เกิดภาวะอะไรคะ การทำงานของร่างกายบกพร่องและเกิดการเจ็บป่วยได้ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมกรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสามจึงจำเป็น ในขณะที่กรดไขมันโอเมก้าหกนั้นสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรดไขมันโอเมก้าสามเองมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการช่วยในการไหลเวียนของเลือด การทำงานของหัวใจและระบบพันธุกรรมต่างๆ ทางนี้ปริมาณที่ดีที่สุดที่แนะนำให้บริโภค กรดไขมันโอเมก้าหกและกรดไขมันโอเมก้าสามคือ การบริโภคในสัดส่วน สี่ต่อหนึ่ง ยิ่งใกล้เคียงตัวเลขนี้เท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น บอกเลยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องดูและเลือกรับประทาน แล้วก็เลือกที่มีผลดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ถึงตอนนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่ดี ก็จะทำให้มีผลต่อการทำงานที่ดีของหลอดเลือดของเราด้วย อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของอาหารที่บำรุงหลอดเลือดหัวใจค่ะ ห้า ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชที่มีใยอาหารสูงทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกรดอะมิโน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการดูแลหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง อีกทั้งยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม บอกเลยนะคะ อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจที่เหมาะสมและเราก็ต้องดูแลและปฏิบัติตัวเป็นอย่างดีเลยนะคะ คือข้อที่หนึ่ง ไม่กินอาหารที่ทอดในน้ำมันซ้ำหลายครั้ง พวกกล้วยทอด ทอดมันปลาท่องโก เนื่องจากมีไขมันทรานส์สูง สอง เลี่ยงอาหารไขมันสูงเช่นเนย เนื้อสัตว์ติดมัน เค้ก คุกกี้ ข้อ สาม เลือกไขมันที่ดีนะคะ ในการที่เราจะมาปรุงอาหารเพื่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย ข้อ สี่ กินผักผลไม้ที่มีกากใยมากเช่นฝรั่งแก้วมังกร ข้อ ห้า การปรุงอาหารสำคัญมากนะคะ เลือกการอบนึ่งลวกย่างแทนการทอด ข้อ หก เน้นอาหารไขมันต่ำเช่นนมพร่องมันเนย โยเกิร์ตไขมันเนยเป็นต้น อีกครั้งที่พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ การดูแลหลอดเลือดหัวใจของเราให้แข็งแรง นอกจากที่เราจะใส่ใจในเรื่องอาหารที่รับประทานแล้ว การออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ การดูแลสุขภาพใจให้ห่างไกลจากความเครียดหรือหัวใจของเรานะคะ ที่ไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไป ช่วยให้หลอดเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญก็คือเราต้องสังเกตตรวจเช็คสุขภาพร่างกายและหัวใจให้อยู่เสมอ และก็ที่สำคัญนะคะ ดูแลสุขภาพของเราตรวจสุขภาพประจำปี พี่ปราเน้นย้ำทุกคลิปเลยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องดูแลสุขภาพของเรามากๆ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ